ข้อสองนะครับ กำหนดให้เอกพจน์สัมพัทธ์หรือว่า universe เนี่ยคือเซตที่มีหน้าตาดังนี้นะครับสังเกตก่อนว่าเซตนี้เนี่ยมีสมาชิกเป็นเซตอีกทีหนึ่งนะครับแล้วถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องอ่าเราก็ต้องมาเช็คทีละ ตัวเลือกว่าอันไหนถูกอ่าดูที่ดูที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าทุก x ทุก y ทุก x ทุก y นี่หมายถึงว่าหยิบสมาชิกจาก universe มา สองตัวใดๆนะครับอ่าเอามา intersect กันมันจะ ไม่เป็นเซตว่างนะครับลองดูซิว่าจริงไหม uh, for all เนี่ยคือต้องหยิบทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มจาก คู่นี้ก่อนถ้าหยิบ x เป็นนี่หยิบ y เป็นนี่จับมา intersect กันว่างไหมครับ ไม่ว่างเพราะว่ามันมีเซตของหนึ่งอยู่ใช่ไหมเอาสองตัวนี้ intersect กันได้เซตของหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ใช่เซตว่าง หยิบคู่ต่อมาหยิบนี่กับนี่นะครับนี่คือคู่ถัดไป หยิบ x เป็นนี่ y เป็นนี่ intersect กันก็ไม่ว่างอีกเพราะว่ามีสามอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ intersect กับตัวนี้ก็คือเซตของสามไม่ใช่เซตว่าง หยิบคู่ต่อมาก็คือเซตนี้กับเซตนี้นะครับจับเอามา intersect กัน ก็ไม่ว่างอีกเพราะว่ามีสองเป็นสมาชิกร่วมนะครับก็คือตัวนี้ intersect กับตัวนี้ก็ได้เซตของสองก็ไม่ใช่เซตว่าง เพราะฉะนั้นหยิบมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าคือคือด้วยความที่การ intersect เนี่ยมันสลับที่ได้เราเราดูแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็เลยถูกเลยนะครับเพราะว่าเห็นไหมเมื่อกี้เราหยิบคู่ไหนมาไม่เคยไม่เคยว่างก็ตอบ ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับถูกต้องอ่าทีนี้ลองทำเล่นๆดูกับข้อที่เหลือนะครับข้อที่สองเขาบอกว่า ทุก x ทุก y จับ x มา union กับ y นะครับจะเต็ม universe อ่าเราลองดูสมมุติว่าถ้าเราให้ x เป็นตัวนี้ x เป็นตัวนี้นะครับเซตของหนึ่ง สอง แล้วเราให้ y เป็นเซตของหนึ่ง สาม อ่า ให้เอามา union กันใช่ไหมครับเราก็จะได้ว่า x union y ก็คืออะไร สองตัวนี้ union ก็คือเทรวมให้หมดเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นเซตของหนึ่ง สอง สาม ซึ่งเขาบอกว่าอีผล union เนี่ยจะต้องเท่ากับ universe เราเพราะว่าไม่เท่าเพราะว่า union กันได้นี่ คือเซตของหนึ่ง สอง สาม ในขณะที่ universe คือเซตที่มีหน้าตาแบบนี้เท่ากันซะที่ไหนถูกไหมอ่า ข้อที่สามนะครับบอกว่า สำหรับทุก x จะมี y ที่ถ้า y ไม่เท่ากับ x และ y จะเป็น subset ของ x นะครับ เราก็ลองดูซิว่าเป็นจริงหรือเปล่าซึ่งไม่จริงแน่นอนใช่ไหมเพราะว่า เราลองให้ x เป็นเซตของหนึ่ง สองนะครับ เซตของหนึ่ง สองโจทย์บอกว่า y ที่ไม่ใช่ x เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ใช้ได้หมดเพราะว่าสองตัวนี้ไม่ใช่ x เพราะ x คือเซตของหนึ่ง สองอ่ะสมมติว่าทีนี้เขาบอกว่าอีกตัวที่ไม่ใช่ x เนี่ยมันจะต้องไปเป็น subset ของ x ซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเซต x เนี่ยไม่มีใครเป็น subset ของมันเลยใช่ไหมเพราะ subset ของ x เนี่ยคือเซตว่างเซตของหนึ่งเซตของสองหรือไม่ก็เซตของหนึ่ง สองซึ่งไม่ใช่สองตัวนี้เลยนะครับสำหรับข้อสี่ก็จะพิจารณาคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ เหมือนกันซะทีเดียวเพราะว่ามันมีการสลับที่ของตัวบ่งปริมาณนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็ผิดอยู่ดีก็ตอบตัวเลือกที่หนึ่ง